สวัสดีครับ สวัสดี FC และท่านผู้ชม ทุกทุกคน เราก็มาดูคุณยายครับ คุณยายคนขยันเหมือนเดิม นี่ กำลังปอกหอมแดงครับ ปอกไว้ทำกับข้าวจะได้ง่ายๆ แต่ละมื้อแต่ละเว็นบ่อยู่บ่เซาละ จักเฮ็ดหยัง แจ้งมาพุ้นนะ หาเลาะโคกอีกคือเก่า บ่อยู่บ่เซา <laughs> คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก คนขี้เกียจอยู่ที่ไหนก็สบาย หาแต่แนวเฮ็ด คนอิหยังอยู่ซื่อๆ บ่เป็น ตื่นมาตั้งแต่ตี 3 ตี 4 แต่ละมื้อ หาแต่แนวเฮ็ด ดูคักดูแน่ แต่เป็นหยังคือดูแท้แม่ใหญ่ ก็บ่มีหยังหลายครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นหาแต่คลิปลงนี่ล่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม โอ้ ซดกาแฟพร้อม